ข้ามมาแล้วผมข้ามมาแล้ว <laughs> ข้ามจากฝั่งนู้นมาโน่นโน่นโน่น ข้ามมานี่ขับมอเตอร์ไซค์มาดูต้นทุเรียนกันไปไปไป ไปดูทุเรียนไปไปไหม
ดู
ไป โอ้ ลงมาวันคือหญ้าเห็นหมามีหมารถไหม
นะ
เห็นไหม
นี่จารุ
โอ้ หมาด้วย โอ้ย เท่จังเลย แอบ ปักเบ็ด ใส่เหยื่ออยู่เลยค่ะปักเบ็ดนะคะไปดูต้นทุเรียนเนาะแวะดูปักเบ็ด แวบ เขาจะปักไงเนาะดูดิเขาจะปัก
มีปลา
มีสิทุ่งนามีปลาลูก
ต้องมี
ต้องมีปลาแหละ นี่ไงเขาปักแล้วเนี่ย ปึ๊บไส้เดือนเหรอโอ
เรือ้
แวบ
อันนี้
โอ้ย
ไปได้ดิ
ดูดิน้ำท่วมนี่หมดแล้วไปดูทุเรียนนะไปดูทุเรียนกันไหม
เอาขาขึ้น
อาขาขึ้นเนาะไปข้ามได้ไหมดูดิไปดูดิ แวบ ข้ามมาแล้วผมข้ามมาแล้ว <laughs> ข้ามจากฝั่งนู้นมาโน่นโน่นโน่น ข้ามมานี่ขับมอเตอร์ไซค์มาดูต้นทุเรียนกันไป ไปดูทุเรียนไปไปไหม
ดู
ไป มาดูทุเรียนกันค่ะทุเรียนกลางทุ่งนา อำเภอขวาวสิรินจังหวัดสุรินทร์กับน้องพลอยอันนี้เขาดินมาเสริมเพิ่มเหรอ ไม่เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบมาดูดิต้นนี้สวยไหม อู้ต้นนี้สวยนะครับ ทุเรียนกลางทุ่งนานะครับผมข้ามลำห้วยละวีมา อะไรนะคะ มาดูต้นทุเรียนพลอยมายืนนางแบบให้หน่อยแล้ว สวยไหม อ๋อดินเขาถมดินใหม่เนาะต้นสวยนะครับผมสวยสวย ใบสวยเลยหมอนทองนะเนี่ยน่าจะเป็นหมอนทอง
จับได้ไหม พ่อเจ็บได้ไหม
ได้ขึ้นจับได้เลย ได้ไหม
จับมาถึง
ไม่ถึงเหรอมันสูงเนาะ
สูง
มันสูงเนาะเขาตัดยอดแล้ว ในต้นนี้กี่ต้น สวยๆเลยนะทุเรียนมหาแรงบันดาลใจผม
ต้นมะพร้าว
อ๋อต้นมะพร้าวก็มีทุเรียนก็มี ทุเรียนกลางทุ่งนานะคะ นี่เขาเอาดินมาเสริมเพิ่มเนาะ
เสริมเพิ่ม
อ๋อเขาดินมาเสริมเพิ่ม
สูง
อ๋อก็มีใบแมงกินูนกินใบบ้างนะคะผม ต้นสวยเนาะ สวยเลยหมอนทองอันนี้ก็หมอนทอง
โอ้สวย
สวยไหม
สวย
อยากได้สักต้นไหม ของเรายังเล็กอยู่เลยของเรายังเล็กอยู่เลยพลอย ถ้าปลูกได้สวยเนาะ โอ้
ถอย
ถอยถอยถอยต้นนี้ล่ะต้นนี้ล่ะ ต้นนี้สวยไหม
สวย
ต้นนี้ก็สวยใหญ่เนาะเขาบอกเป็นลูกกันนะปีนี้เป็นลูกกินแล้ว
ตรงด้วย นู้นด้วยนู้นด้วย
ดูนู่นเหรอไปเละมันเละไหมอ่ะ มันเละตรงเนี้ย มันเละต้นนั้นก็สวยนะคะ11ต้นเนาะ11ต้น ข้ามลำห้วยมาดูต้นทุเรียนกัน บรรยากาศทุ่งนานะครับผมทุ่งนาจริงนี่ทุ่งนาเนาะ อันนี้ทุ่งนาอันนี้ลำห้วยละวีผมลำห้วยละวีฝั่งนู้นลำห้วยที่ผมมาทำคลิปบ่อยๆเนาะ ลำห้วยละวีอันนี้ต้นทุเรียนที่สูงเลยครับผม สูงแล้วกลางทุ่งนานะครับผมหาแรงบันดาลใจเนาะ เขาปลูกได้เนาะเขาระบบน้ำสปริงเกอร์ เขามีสระเนาะสระใหญ่มากใช้ยังไงก็ไม่หมดลำห้วยด้วยน้ำเขาพร้อมพูดง่ายตรงนี้น้ำพร้อมมาก
ตรงด้วย
ตรงนี้ด้วยเหรอคะ
พ่อจำได้ไหม
ได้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 
มาถึง
โอ้สวยเนาะ beautiful ไหม
น่ารักจัง
น่ารักจัง beautiful วันนี้ข้ามลำห้วยมาดูต้นทุเรียนโดยเฉพาะเลย ของเรายังไม่โตเนาะของเราเป็นเด็กๆน้อยอยู่นะเท่าตัวเท่าพลอยเอง 4-5 ปีนั่นแหละเราถึงจะโตเท่าเขา โอ้ย เละเลย
ป๊าป๊าเอา
ล้างได้ไม่เป็นไรล้างได้
ออกให้พ่อหน่อย
ไปล้างน้ำเดี๋ยวพ่อล้างน้ำให้โอเคไหม
ป๊าป๊าเอาออกให้พ่อหน่อย
ค่อยล้างไม่เป็นไรเดินมาเดินมา ไม่เป็นไรหรอก มันเลอะแล้วก็เหยียล้างได้
ตึงตึงตึง
ดินไม่เป็นไรลูกดินดินติดตีน <laughs> ไม่เป็นไรป่าดูต้นนี้ต้นนึง ต้นนี้สวยไหม มีต้นเล็กต้นใหญ่บ้างอะเนาะตามสภาพ11ต้นครับผม11ต้น
จะพ่อจับได้
ต้นนี้เล็ก
พ่อตัวนะ
โตแล้ว
พ่อจับพ่อจับ
มันเละตรงนั้นเละไม่เข้าไป เพราะว่าต้นนี้สวยเลยเนี่ยต้นนี้
ไป
สวย beautiful 11ต้นครับผมกลางทุ่งนา
พ่อ ถอดรองเท้า
สวยๆเลยนะครับปลูกได้สวยมากเลยลำต้นใหญ่เลยลำต้น ดูที่ลำต้นที่สวยเลยครับ โอ้ยสวยสวยสวย แต่กิ่งเลยเนี่ยที่สวยเลยเนี่ย
พ่อจะไปด้วย
โอ้สวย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  จะ <laughs> เข้าไปทำไม <laughs> ถ่ายรูปหน่อย action ก่อน สวยสวยสวยไหมสวยไหม น่ารักน่ารักสวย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  beautiful เนาะ beautiful ป้า ดูแมลงบันดาลใจประมาณนี้แหละเลาะทุ่งนาทุเรียนกลางทุ่งนาระบบน้ำสระใหญ่มากโอ้ น่าจะเพิ่มปลูกเพิ่มเนาะ ได้11ต้นประมาณนี้สวยสวยครับผมทุเรียนกลางทุ่งนาอำเภอขวาวสิรินทร์จังหวัดสุรินทร์ สวยงาม ตามท้องเรื่องขับมอเตอร์ไซค์มาผมมากับน้องพลอย ไปดูลำห้วยต่อไป ไปขึ้นรถ รึบ รึบไม่เป็นไรขึ้นไปเลยเดี๋ยวพ่อล้างให้เอาไปล้างให้ <laughs> ดินติดตรีน แวบ ต้นทุเรียนเห็นไหม ต้นอันนั้นต้นสักเนาะเลยต้นสักไปหน่อยเป็นต้นทุเรียน ตรงนี้ ลำห้วยผมน้ำเขาพร้อมมากลำห้วย สวยไหมสวยไหมพลอยสวยไหม <laughs> สวยนะครับผมลำห้วยเห็นไหมเดี๋ยวน้ำมันก็จะไหลประมาณนี้แหละเดี๋ยวข้ามไม่ได้แล้วช่วงนี้ข้ามได้อยู่ วิวสวยไหมครับวิวสวยไหม ลำห้วยละวีผมลำห้วยยาวที่ผมมาดูปีที่แล้ว ก็ขุดลำห้วยเนาะ
พอลงไปด้วย
<laughs> ลงไปด้วยเหรอตรงนู้นเลยไปลงตรงนู้นไปลงไป เนาะติดดิน <laughs> ไหน ไหนไหนท่าสวยไหมสวยไหม สวยเนาะ
แม่วัน
ไหนเห็นเมื่อกี้ปลาช่อนตรงนั้นมันดิ้นดิ้นปุ๊บปุ๊บเลยเมื่อกี้เนี่ย
เสียงดัง
เสียงดังตุ้มเลยเนาะ เดินข้ามได้ไหม
ตกใจ
เดินข้ามได้ไหม
ตกใจ
ตกใจหมดเลยโอ้ย beautiful ไหม beautiful เนาะ ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ไปแล้วไป ขึ้นรถไป
ล้างเท้าก่อนล้างเท้า
ล้างแล้วล้างแล้วล้างพลอยๆแล้วรองเท้าล้างให้แล้วเนี่ย ไปขึ้นรถไป <laughs> สวยนะวิวสวยนะ ลำห้วยละวีครับผม แวบ แวบขึ้นมาแล้วครับผมตรงนั้นเมื่อกี้เนี่ยมีปลาด้วยปลาเยอะด้วย <laughs> มาลงมาลงมาโอ้ยจะขึ้นไปสูงจังเลย ชอบไหมวิวสวยไหมวิวสวยไหม
ไม่สวย
สวยไหม
ไม่สวยสวยสวย
โอ้ยลำห้วยสวยนะคะสวยไหม
นี่ไปดูทางนู้น
แล้วนอนใช่ไหมพลอย ใช่ไหม มากินอิ่มแล้วนอนใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
กินแล้ว นอน
กระบือกระบายบัฟฟาโลเหรอเขานอนเหรอกินอิ่มแล้วเหรอ
กินแล้วเหรอ
กินอิ่มแล้วเหรอคะ วิว
อยู่
ตกปลา อุ้ยหนุ่มน้อยได้ไหมน้อง
ตกปะ ได้น้ำ
อุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
แล้ว
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาช่อนแน่นอนเลย ปลาชะโด <laughs> บรรยากาศทุ่งนาผมมาดู
ปลาทดง
ปลาชะโดเลยปลาช่อนยักษ์เลย
ปลาช่อนยักษ์
ปลาช่อนยักษ์
ได้ไหม
ได้ได้ได้ก็ต้องได้แหละ
พี่เขาได้ไหม
ได้แน่นอนเลย
ได้
นี่เหรอตัวใหญ่อย่างนี้เหรอโอ
ตัวอย่างนี้เหรอ
้ ได้ปลาอะไรชะโดเหรอ
ปลาชะโดเหรอ
ช่อนใหญ่เนาะ
ใช่
โอ้เลิกเรียนแล้วน้องมาหา ตกปลา บรรยากาศทุ่งนา
กลมนะ
โอ้เขา
นั่นแหละ
งี้เหรอโอ้
ป่า
วืบวืบน้องเขามาตกปลานะคะ กบ
น้อง
ลูกกบเนาะ
ก็กบ
ลูกกบ
อ่ะ
อ๋อวัยรุ่นไปไหนเนาะวัยรุ่นปักเบ็ดนะเนี่ย
กลับเป็นแต่
ไปปักเบ็ดกันแล้ว
ได้ไหม
ว้าว ไปแล้วไปแล้วปักเบ็ดกันอันนี้ปักเบ็ดอันนี้ตกเบ็ด
ใส่แล้ว
ปึ๊บไปแล้วไปแล้ว จะได้ไหม มาดูพลอยมาดูดิเดินนี่ไป รองเท้าก็ไม่ใส่พลอย อุ้ย รอลุ้นรอลุ้นแสดงว่ามีใช่ไหม โอ้ยเอาเหงื่อหลุดเลยตัวเมื่อกี้เนี่ยหลุดเลยต้องใส่เหยื่อไหม แป๊บ เปียกเลย
อยากยังกินพี่เลย
เปียกเกงเลย วึบ ตุ่ม
จุ่ม
ว้าว มาลุ้นด้วยกันครับจะได้ไหม ไป
ดู
ดูดิ งูหรือปลาไหล
งู
งูแน่นอนนะ
งูหนอน
งูเข้าไปกินปลาเหรอ งูเข้าไปกินปลาเนาะ โอ้ยนั่งดูอยู่อุ้ยอุ้ย
น่ากลัว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม งูหรือปลาไหล
งูค่ะ
ตัวใหญ่ด้วยนะ
ยัง
เออ โอ้โหตัวใหญ่เลย
งูกินปลา
งูเข้าไปกินปลาเนาะ โอ้
ก็ไปกินปลานู่น
ทุ่งนาบรรยากาศทุ่งนา เหรอ
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
<laughs> น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว อุ้ยป่ะ